สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบรรทัดพงศ์สถคุณานนท์ครับ ชื่อเล่นเจนเทิลครับ ชั้นป หนึ่งทับสามครับ เลขที่สิบเอ็ดครับ วันนี้ผมจะมา เล่าถึงการทำความสะอาดห้องต่างๆในบ้านครับ เริ่มจากห้องนอนนะครับ เราจะปัดกวาด เช็ดฝุ่น ดูดฝุ่น นะครับ ด้วยเครื่องดูดฝุ่นอันนี้ครับ นี่ครับ แล้วเราจะดูดไล่ฝุ่นจากที่นอน หมอนด้วยเครื่องอันนี้นะครับ แล้วเราจะพับผ้าห่มจัดระเบียบหมอนให้เรียบร้อยนะครับ อีกห้องหนึ่งที่ผมทำความสะอาดจะเป็นห้องน้ำครับ ผมจะขัดพื้นห้องน้ำเช็ดกระจก สิ่งที่ต้องระวัง ในการทำความสะอาดห้องน้ำ คือระวังพื้นลื่น ตอนขัดห้องน้ำก็อย่าเล่นนะครับ อีกห้องหนึ่งที่ผมทำความสะอาดห้องครัว เราจะกวาดพื้นด้วยไม้กวาด เราจะถูด้วยไม้ถู แล้วผมจะไปเก็บจานชามมาล้าง แล้วก็ ไปจัดให้เป็นระเบียบครับ สิ่งที่ต้องระวังในห้องครัว ก็คือ ระวังจานแตก ระวังของมีคมบาด ครับ หลังจากที่ผมได้ทำความสะอาดแต่ละห้องมานั้น ผมรู้สึกดีใจ ภูมิใจแล้วไม่เหนื่อยเลยครับ เวลาผม เห็นบ้าน เรียบร้อย สะอาดเป็นระเบียบครับ สุดท้ายนี้ ผมก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ ด้วยการมาทำความสะอาดบ้านให้เป็นระเบียบ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ